สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับนะคะ มาชมรถกระบะมือสอง ราคาหลักหมื่นอยู่ด้วยกันนะคะ คลิปนี้นะคะ แอดนำเสนอเป็นรถเข้าไร่เข้าสวนค่ะ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เข้าไร่เข้าสวนสบายค่ะ รถหน้าตาเดิมๆ สีเดิมบางตลอดทั้งคันเลยนะคะ เครื่องยนต์ดีค่ะ เครื่องไม่ไอไม่ดัน สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ รถปี ศูนย์สี่ ค่ะทุกท่าน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ คัสซีสวยไม่ผุไม่ดามค่ะ เฟืองท้ายดีไม่หอนนะคะ เกียร์ดีเข้าชิดไม่หลุดขับขี่ดีมากๆค่ะ เอกสารชุดโอนมีครบเลยค่ะทุกท่าน ราคาก็ไม่แพงนะคะ เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Mitsubishi Strada เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี พวงมาลัยเป็น power นะคะ รถหน้าตาเดิมๆค่ะ สนใจคันนี้ดูรถได้ที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะคะ มีเบอร์โทรของผู้ขายอยู่ใต้คลิปค่ะ สนใจโทรคุยโดยตรงได้เลยนะคะ อย่าลืมนัดไปดูรถก่อนตัดสินใจด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ